เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Hexane กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้อยู่ในเกม One Punch Man the Strongest Server หกแปดเจ็ด กันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะฮะ หรือว่า สาม อาทิตย์นั่นเองนะครับผม เป็นไง สาม อาทิตย์แล้วอย่างไวนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่นะก็กอดคอกันไว้ดีๆ เพราะว่าเราเป็นผู้หลงเหลือในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ หลายคนอาจจะบิดไปรอเล่นเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดร้อย กันแล้วก็ได้ แต่ว่าเรายังคงอยู่กันยาวๆนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตพลงพลังกันดีกว่านะครับผม วันนี้นะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พลังผมอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบหก นะครับผม อันดับอยู่ที่ สี่สามสี่ นะครับ ก็ค่อยๆขยับขึ้นมานิดหน่อยนะ วันละนิด สองนิดนะครับผม ก็ สี่สามสี่ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคเลยนะครับ ไม่ได้เร็วจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียดนะฮะ มาสำหรับช็อกโกแลตวันนี้นะครับผมซื้อไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ครั้งนะครับ กระป๋องม่วงผมจะกดไปแค่ สอง ครั้งนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ มีตั๋วดำกลับมาขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ซื้อนะฮะ เพราะว่าถ้าผมซื้อเนี่ยผมอาจจะหมดตัวได้เลยนะฮะ ผมขอเก็บเพชรไว้สำรองสักหน่อย แล้วอีกวันสองวันเดี๋ยวผมค่อยมาซื้อละกันนะฮะ สำหรับ เอ่อ วงล้อวันนี้เนี่ยผมก็จะเอาแค่เพชรอย่างเดียวเลยนะครับผม ถ้าได้ช็อกโกแลตผมก็จะไม่เอาแล้วนะฮะ เอาเพชรอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วมันก็สุ่มไม่ได้ <laughs> เออ เดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มนอกรอบเอาแล้วกันนะฮะ โอเค มาเดี๋ยววันนี้ผมให้ดูของพี่ดำดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมปลดล็อกทักษะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมปลดล็อกทักษะแล้วผมก็ใส่เป็นแผ่นกำลังเลเวลสี่ไปหนึ่งชิ้นนะครับ พลังก็บวกขึ้นมาประมาณ หมื่นสี่พัน นะฮะ ก็บวกขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ ผมว่าชิ้นนี้นี่น่าจะเหมาะกับพี่ดำที่สุดแล้วนะครับ ใส่เป็น เอช พี ไปเลยนะครับผมไม่ต้อง เออ ใส่เป็นอย่างอื่นแล้วนะครับ ใส่เลือดอย่างเดียวเลยนะฮะ สำหรับพี่ดำก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับพี่ดำนะฮะ ตัวอื่นก็เดิมๆนะครับ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับผม การ์ด buff นี่ก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนนี้นะการ์ด buff ผมก็ได้เปลี่ยนเป็น อ่า ชิ้นนี้แล้วนะฮะ ที่ผมสุ่มได้เมื่อจากคลิปที่แล้ว เป็น เอช พี นะครับผม การ์ด buff ต่อสู้ เอช พี นะครับ ตอนนี้ก็บวกเป็น สอง ดาวเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ option นี่จะเป็น เอช พี สอง ช่องเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็พยายามจะตีบวกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หา op ที่มันโอเคกับพี่ดำมากที่สุดนะฮะ ประมาณนี้สำหรับทีมผมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรขยับไปมากเท่าไหร่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันที่เพื่อนๆเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมว่ามีคนเฉิดกันหลายคนแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะได้กาโร่กันแล้วนะครับ ในวันที่ทุกคนเห็นคลิปนี้นะฮะ ก็เออ น่าจะมีหลายคนเลยนะครับที่เฉิดฉายกันในวันนี้นะครับ ส่วนผมนี่ก็ยังก่อน ยังอีกสักพักเลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีหินในการเอาไปปลดล็อก หรือว่าเอาไปประสานกาโร่ ยู อาร์ นะครับผมก็รอกันไปอีกประมาณ สิบห้า วันนะครับ จนกว่าพิกอตจะมานะฮะ ก็จนกว่าพิกอตจะมาผมก็ยังไม่เฉิดนะฮะ ก็ใครที่มีหินดองครบแล้วรอไว้แล้วก็ยินดีด้วยนะครับ พรุ่งนี้คุณจะเฉิดฉายนะฮะ เออ ส่วนเราที่ยังมีไม่ครบก็รอกันไปก่อนละกันนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปตบเพื่อนกันดีกว่านะครับผม มาวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ผมขอตบสักสองคนเหมือนเดิมนะครับผม เอ้า แล้วคุณคิดบิดไปแล้ว โอ้โห บิดไปแล้วพี่ชาย อะไรกัน โอ้โห บิดกันไปไวกันจังเลยเนี่ย ผมเพิ่งสามอาทิตย์เองนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เจอกันใหม่นะครับ เซิร์ฟเวอร์หน้านะครับ คุณคิดนะคะ เดี๋ยวผมไปหาคนตีกันดีกว่านะครับ มาแล้วคนแรกนะครับที่จะโดนผมตบนะครับ ผมเป็นคุณดากอนนะครับ พลัง เก้าแสน นะฮะ เอฟ ซี อยากโดนตีครับ มาเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ วันนี้ โอ้โห แล้วเขามี เอส อาร์ บวก สาม ตัวอย่างนี้ มีกาโลหัวแดงนะครับผม อะตอมิก เอส อาร์ บวกนะครับ แล้วก็ซอมบี้แมน เอส อาร์ บวกนะครับผม โอ้โห ใส่เป็น เอช พี ความเร็วด้วย อย่างนี้เดี๋ยวผมขอลองงัดหน่อยแล้วกัน เพราะว่าทีมผมเนี่ยจะมี เอส อาร์ บวกแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ เอ่อ ซุปเปอร์ดักชายนะครับ หรือว่าพี่ดำ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่า มันจะพอรับตีนเขาไหวหรือเปล่านะครับผม เขามีตั้งสามตัวนะครับผม แล้วซอมบี้แมน ulti มาก่อนเลย buff ความไวให้เพื่อนไป แล้วอะตอมิก ปาดมาล้านแปด โอ้โห แรงจัด ย่อยยับในหมัดเดียว แต่ว่าตัวเองใช้ดาบนะ เออ ก็ย้อนแย้งอยู่เหมือนกัน โอ้โห แล้ว ulti มาอีกครั้งสองล้านกว่าเมื่อกี้ เฮ้ย แรงจัด ฉีกสาบันจากซอมบี้แมน เอ้ย วัคซีนแมน เออ อย่างมั่วนะครับผม แล้วระเบิดกันไป โซนิกผมฝั่งซีเงาใส่วัคซีนแมน ตายหรือเปล่า ยังติดไม่ย่อท้ออยู่นะครับ ถึงตาพี่ดำผมซูเปอร์ลอยโมเมนตัมกลับไป เท่าไหร่สองล้านห้าแล้วไออัศวินขับเคลื่อนเขานอนลงไปเลยนะครับ โอ้โห เอาเรื่องอยู่เหมือนกันพี่ดำผม กาโลขวนมาไม่สะกิดเลยนะครับ เอาแล้วเจนอสผมล้มลงไปแล้ว พายุข้างจากฟูบุกิ ใส่ไปห้าแสนเจ็ด แล้วทีมเขาเหลือสี่ตัว เอส อาร์ บวกเขายังยังเหลืออยู่ครบนะครับผม ใบมูดอะไรใบมูดเลยวะ ใบมีดหมุนเวียน โอ้โห ใบมูดเล่นมุกปะเนี่ย ไม่ใช่ลิ้นพัน <laughs> แล้วย่อยยับในหมัดเดียวจากอะตอมิกปาดมาห้าแสนแปด ยังไหวอยู่ พี่ดำผมบอกยังไหวอยู่ มากันรัวๆเลยนะครับผม ผมว่าผมมีแววชนะนะครับสำหรับตานี้ เพราะว่าไม่น่าจะมีตัวยื้อให้พี่ดำผมเท่าไหร่นะครับ พี่ดำผมน่าจะเก็บหมดนะครับ มา หมุนอีกสักรอบแล้วเราจะข้ามกัน หมุนไปอีกสามแสนแปดกาโร่เขาเกือบตายนะครับ ผมขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน ผมว่าผมน่าจะมีสิทธิ์ชนะ เออ ถ้าผมชนะก็ถือว่าโชว์ประสิทธิภาพพี่ดำให้ทุกคนเห็นนะครับว่า เอ อาร์ บวกตัวนี้นี่มันเก่งที่สุดแล้วนะครับผม แล้วเรียบร้อยชนะตามที่คาดนะครับ เออ ขอบคุณคุณดากอนมากนะครับผมที่มาให้ผมนวดในวันนี้นะครับ โอ้โห เป็นไง วันนี้นานๆทีนะครับผมจะตีใครชนะบ้างนะครับ เออ นานๆทีนะครับที่ผมจะตบคนชนะนะครับผม มา มาแล้วคนต่อไปนะ คุณโน้ตนะครับ พลัง เก้าแสนแปด นะครับ เกือบจะหนึ่งล้านแล้วนะ พอๆกับผมเลยนะฮะ เอฟ ซี ครับพี่ชายขอบคุณมากครับ มาเดี๋ยวผมจัดการให้เลย และพี่ดำผมขอส่องของหน่อยแล้วกันนะครับ โอ้โห แล้วเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี ความเร็ว โอ้โห โคตรตึง ตึงจัด มา แล้วราชาเทลึกเขาใส่เป็นอะไร โจมตี โจมตี โจมตีป้องกัน โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ชิ้นนี้ตึงจัด มา เดี๋ยวลองงัดกันหน่อยดีกว่า มาดูกันนะครับว่าพี่ดำผมเนี่ยจะรับตีนไหวหรือเปล่านะครับ เออ ทีมเขามีเยอะกว่าผมนะครับสำหรับ เอส อาร์ บวกนะ และเป็นตัวตึงทั้งคู่ด้วย เป็นราชาเทลึก กับพี่ดำ มา แล้วโซนิกเขาฝั่งซีเงามาก่อน และตามด้วยพี่ดำ ซูเปอร์ลอยโมเมนตัม หมุนมา เก้าแสนหก เอ้ย ยังเบาอยู่ แล้วตามด้วยจู่โจมบ้าคลั่งจากราชาไทลึก ต่อยมาล้านสาม กูรู้สึกผมนอนลงไปเลย โอ้โห แล้วไล่โจมตีมาอีก ใส่เจนอสล้านแปด อย่างแรง แรงจัดแล้วติดกัดก่อนกันไปทันฟอร์มซิลเวอร์ปาดมา โอ้โหปาดมาอย่างเบาเพราะว่า เขาออกเป็นตัวแรกๆนี่ครับผม แต่ซูเปอร์อลอยโมเมนตัม หมุนมา หมุนมายังเบาอยู่เพราะเป็นไล่โจมตีนะครับ แล้วถึงตาพี่ดำผมได้เฉิด ได้เฉิด หมุนไปล้านเจ็ดโอ้โหยังแรงแล้วเขาเกือบตายเลยนะครับผมสำหรับวัคซีนแมน วัคตึงแมงเกือบตังเลยนะครับผมเกือบตุย แล้วเจนอสผมออก ulti ทำไมก็ไม่รู้นะครับไปสะกิดเลือดเขานิดหน่อยและพายุข้างจากฟูบุกิผม หมุนไป เออหกแสนสาม แล้ววัคซีนแมนไม่มีลูกไฟเล่นแล้วนะครับโดน เออโดนตัวไหนไม่รู้นะครับแย่งลูกไฟไปเล่นหมดแล้วนะครับ แล้วโซนิกฝั่งซีเงาใส่ฟูบุกิผมเดี้ยงลงไปแล้วนะครับ แล้วซูเปอร์ลอยโมเมนตัมหมุนมาเจ็ดแสนแล้วเหลือพี่ดำผมตัวเดียวแล้วนะครับ โดนต่อยต่างหากโดนวัคซีเอ้ยโดนอีกาซานายใส่มายังยืนไหวอยู่ แล้วโดนอีกรัวๆเลยโอ้โหไม่ได้พักหายใจเลยพี่ดำผมบอกแล้วทานฟอร์มซิลเวอร์ ปาดมา ปาดมาคมๆห้าหมื่นสี่ พี่ดำเขาต่อยมาหมัดเปล่าต่อย เออมือเปล่าต่อยมาเออซูเปอร์ลอโมเมนตัมจากพี่ดำผมหมุนไปเก้าแสน แล้วเรียบร้อยสำหรับวัคซีนแมนเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะขออนุญาตข้ามขออนุญาตข้ามเพื่อดูผล เออไม่งั้นมันจะยื้อไปหน่อยไงยังไงผลเป็นไงเรียบร้อยแพ้ตามคาดพลาดตามเคยเออ เออขอบคุณคุณโน้ตมากนะครับผมสำหรับการให้ผมไปโดนตบนะครับในวันนี้นะฮะเออประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นไงกันบ้างนะฮะก็มาอัปเดตให้ผมฟังได้นะครับพูดคุยกับผมได้เหมือนเดิมนะฮะก็ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะยังไงก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ